ตอนนี้นะครับเราก็จะกำลังจะเข้าไป ยื่นหนังสือต่อ สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผม
ไม่ได้ครับ จริงๆนะครับเนาะ ท่านทำงานกันอยู่ครับ
อ๋อผมไม่ได้เข้าไปรบกวนครับ
ก็หน้าห้องก็เหมือนกดดันท่าน
ท่านอยู่ในห้องท่านไม่รู้หรอกครับ
ใช่ขนาดพวกพี่ยังบอกว่าเข้าไปไม่ได้เลยท่านไม่น่ารู้อะไรหรอก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงคุยกันก่อนเนาะ นะครับเนาะคือขอความร่วมมือหน่อยเถอะเนาะเจ้าหน้าที่ก็ลำบากใจ
แป๊บเดียวค่ะพี่
หมายถึงท่านผู้บริหารใช่ไหม
ไม่ใช่สมาชิกสภา
ไม่รู้ท่านอยู่ที่นี่ไง คุณรู้เหรอท่าน
รู้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านรองอธิการบดีบอกเราว่ามีสมาชิกสภามหาวิทยาลัย
บางส่วน
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวผม
บางส่วน
ผมขึ้นไปเช็คให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยว
ผมให้ท่านรองอธิการบดีเช็คแล้วครับท่านก็หายไปเกือบ
เขาเรียกคุณมา
ไม่ใช่ผม
ให้คำตอบอะไรหรือเปล่าไม่รู้
สมาชิกสภามหาวิทยาลัยเนี่ย รู้หรือยังว่าเราเนี่ย
คือก็คือมันยื่นหนังสือแต่ว่าจริงๆมันไม่มีปัญหาคือหมายถึงว่าเราก็ยื่นหนังสือเราก็จะกลับ
ใช่ครับแต่เรื่องมันก็จะจบอยู่แล้ว
ใช่เราไม่ได้มากดดันหรือไม่อะไร
จริงๆมันก็ไม่น่าจะสมควรขึ้นข้างบนนะครับต้องรอคนประชุมเสร็จนะครับน้อง
จะต้องมา
การพูดแบบนี้มันกลายเป็นรอเกียรติไปเนี่ย
มันปิดถนนเกียรติมันเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขอพูดหน่อยครับคือท่านเนี่ยปิดถนนตั้งแต่ตรงนู้นนะครับไกลมากอ่ะแล้วจะให้ผมมั่นใจได้ไงว่าผมจะมายื่นได้ คิดดูแบบบิดไกลมากอ่ะเหมือนกับ คือเป็นใครใครก็ต้องรู้สึกใช่ไหมว่า
จริงๆถ้าจะเอาจริงๆน้องเขารู้กันตรงนี้ไม่ได้หรอกครับแต่นี่อารมณ์อร่วยกันนะครับถ้าน้องก็ไม่ฟังอะไรเลยมันก็ต้องไป step ละนะครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
คือน้องไม่ยอมรับฟังอะไรเลยอ่ะ
เชิญผมรับฟังพอแล้วครับ
เชิญ เชิญครับงั้นก็เชิญครับ
มาอย่างนี้นะ
วันนี้วันเสาร์หรือเปล่า มีการประชุม
มีการประชุมครับ
คือถ้ายื่นเสร็จก็จะกลับ
ใช่
นี่คือแผนการครับ
ใช่แค่ยื่นหนังสือแล้ว ยื่นหนังสือร้องเรียนด้วยนะครับ
ไม่มันจะผิดพรบหรือเปล่า มาชุมนุมกันอย่างนี้
ไม่ได้ชุมนุมครับมีอยู่แค่เนี่ย
แค่มายื่นหนังสือครับไม่ได้มาเรียกชุมนุมเรียกร้องถือป้ายประท้วงอะไรเลย
ใช่มีหนังสือเอกสารอะไรรับ
อันนี้โดน ทราบได้ไงครับว่ามีการ มายื่นหนังสือ
อันนี้คือในมหาลัยครับวันนี้จริงๆ
ในมหาลัย
อ๋อ มีการแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับว่ามีการมายื่นหรือว่า
คุณแจ้งเองแหละ คุณพวกคุณก็โพสต์เองไม่ใช่เหรอ
แจ้งเจ้าหน้าที่เหรอครับ
ไม่ครับพวกคุณก็โพสต์กันเองไม่ใช่เหรอว่าคุณจะมายื่นอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ผมไม่ได้เรียกตำรวจมา
ใช่
ตำรวจเขาก็รู้อยู่ทำไมจะไม่รู้
เวลานี้เพิ่งมาตอนนี้นะครับ
เพิ่งมาตอนนี้นะ
เพราะผมแจ้งกันว่าจะยื่นกันตั้งแต่
ผมเชิญเขาไปข้างล่างไง
ไม่นะครับผมขออนุญาตรอตรงนี้ครับท่าน
เดี๋ยวเราแยกย้ายก่อนดีกว่าครับ
แยกย้ายก่อนดีกว่า
เสี่ยง
คือจริงๆความเสี่ยงมันเป็นเรื่อง เรื่องโรคเนี่ยมันเป็นทุกคนใช่ไหมคือจริงๆถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยเราก็คงไม่อยากจะมาใช่
เข้าใจครับผมเข้าใจ
ใช่
แต่ว่านี่
ใช่
คือจริงๆพี่ขออนุญาตพูดนะจริงๆมันจัดการได้ถ้าเนี่ยท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดประตูให้พวกผมเข้าไปแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่รปภ
คือเราต้องมีการ
คนอื่นๆเนี่ย กลับลงไปใช่ก็แค่นี้ปัญหาก็จะจบแล้วแต่ผมงงมากที่ท่านผู้บริหารมหาลัยแบบ ทำให้เรื่องมันยุ่งยากมากขึ้นนะครับ
แบบนี้มัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ชุมนุมกันได้หมด
เพียงแต่ว่าข้อกังวลเรื่องโรคเนี่ยผมเข้าใจเนี่ยว่ามันเป็นข้อกังวลว่ามีการติดเชื้ออันนี้ผมเข้าใจได้เพียงแต่ว่าคือถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยพวกผมก็ไม่อยากจะออกมาใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่าพวกมีการตามขั้นตอนแล้วมันก็ยังไม่มี
ใคร ครับใครเป็นหัวหน้ากันนะผมสารวัตรสืบภูพิงครับขออนุญาตแนะนำตัว
ครับผมไม่มีหัวหน้า
ไม่มีหัวหน้า
เนาะก็พี่จะอธิบายนะครับ น้องไปเอาข้อมูลจากไหนว่ามันไม่เข้าพรบฉุกเฉินพี่อยากว่าตำราไหนครับ
โอ้ยมันมีการแพร่กระจายอยู่แล้ว
เอาหนังสือ
ใช่
ครับพวกคนที่ทำงานเรื่องกฎหมายอะฮะอย่างไอรอหรืออะไรเงี้ย่
ไม
นะ
เราต้องยึดตาม
พี่จะอธิบายให้ฟังอย่างนี้เนาะ
นะ
ผมเปิด
คือณเวลานี้เขาบอกว่าห้ามมีการชุมนุมมั่วสุม เกิดความไม่สงบเรียบร้อยเนาะพี่อธิบายให้ฟังก่อน ถ้ามันเข้าพรกฉุกเฉินน้องต้องยอมรับ เอฟเฟกต์กลับมานะ พี่ไม่ได้ว่าโอเคพี่อธิบายฟังแล้ว ตอนนี้พี่ทางเจ้าที่พี่พยายามจะเริ่มจากเบาไปหาหนักเนาะก็พยายามให้น้องเข้าใจก่อนเข้าใจว่าโอเคตอนนี้มันก้ำกึ่งน้องบอกว่ามีตำราไหนไม่เข้า ก็เรื่องของน้องแต่พี่ตำราที่มันเข้านะครับ พี่ก็อธิบายฟังก่อนแต่ถ้าน้องยัง โอเคดื้อดึงจะนั่นไปน้องก็ต้องยอมรับสภาพในภายหลังเพราะตอนนี้พี่มีภาพไปหน้าหมดแล้ว ประเด็นที่สอง ถ้าเกิดความเสียหาย มองว่าเป็นการก่อกวนการประชุม นะครับทำให้เกิดการประชุมไม่ได้หรืออะไรก็ช่าง ทางมหาลัยไปแจ้งความดำเนินคดี น้องก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ พี่อธิบายฟังเข้าใจตรงนี้เนาะ อธิบายให้ฟังเข้าใจก่อน ก็ส่วนที่น้องบอกว่าเอ๊ะ มันไม่เข้าพรกฉุกเฉินนู่นนี่นั่น น้องไปเอาตำราจากไหนมาพี่ไม่ทราบนะครับ
ไม่เข้าพรบชุมนุมครับเมื่อกี้พูดถึงพรบชุมนุม
จะไป อันนี้ไม่ใช่เรื่องชุมนุมครับพรกฉุกเฉิน
ฮะ
พรกฉุกเฉินน้
เมื่อกี้พอดีที่ตำรวจเขาพูดถึงพรบชุมนุม
องต้องเข้าใจแยกออกนะครับตอนนี้ไม่ใช่เรื่องพรบชุมนุมถ้าพรบชุมนุมเขาให้ในที่สาธารณะ มหาลัยไม่ใช่ที่สาธารณะน้องชุมนุมได้ แต่อันนี้คือพรกฉุกเฉินที่เราใช้อยู่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ แยกให้ออกนะครับแยกให้ออกนะครับ
มันอาจจะรอในเรื่องรายละเอียดว่าการช่วยเหลือมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามัน
ครับ
เอางี้ไหมหลังจากที่เราได้
คือ ถ้าเปิดสาธารณะจะยิ่งดีเพราะว่าคือไม่อยากให้มองว่านักข่าวเป็นศัตรูหรือคู่ของศัตรูใช่ไหมครับคือใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้มีการมานั่งประชุมคุยกันเราได้หาทางออกร่วมกันได้ใช่ไหมครับ
ผมไม่เลยผมไม่เคยคิด ก็ผมก็อยากจะคุยตะกี้ก็ไม่ยอมคุยกับผมไงว่าต้องการอธิบายตรงนี้
แต่คือตอนแรกคือเราอยากจะประเด็นแรกที่เรามาคือ
เอางี้ครับเป็นวันหน้าสักวันหนึ่งหลังจากที่ได้รายละเอียดแล้วผมขอเกณฑ์ที่เราได้ชัดเจนก่อนนะแล้วผมจะส่ง หนังสือไปหรือว่าพูดคุยกันติดต่อกัน